ตามที่ FC ได้เห็นนะครับมื้อนี้ก็ตอนเช้าอีหลาน้อยก็มาโพสต์นะครับ หลังจากอีหลาน้อยโพสต์แล้วก็แม่น้อยก็มาโพสต์ตามนะครับ ก็คือโพสต์ของอีหลาน้อยก็สิอ่านให้ฟังนะครับเนาะหนูคือเมื่อยนำคนแท้แม่หนูแท้ๆคือเฮ็ดได้ หนูเชิดชูว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน คือเหตุกับครอบครัวหนูแบบนี้ ส่วนแม่หน่อยก็มาโพสต์ว่านะครับเนาะทำผิดแล้วโทษคนอื่น เอามีดมาฟันเขาหอดเฮือนเขา นิสัยแบบนี้คุกบ่มีไว้ขังหมาเด้อเดือดร้อนมาซอยหลานตลอดก็ถึงแม่เพิ่นอาจจะเขียนผิดนะครับนะหลานซอยตลอดคันสิเป็นแบบนี้บ่ต้องเผาผีกันตัดขาดเลยนะครับ ซึ่งผมได้เมืองโพสต์แม่หน่อยเมืองโพสต์น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็เห็นโพสต์ของคนคนนั้นด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นอาน้องนุอิงอุ๋งอิ๋งนี่แหละนะครับเนาะก็ตรงนี้นะครับก็หลายๆคนก็เห็น ผมก็ไปบ่ทันโพสต์แต่ว่าก็มีคนที่โพสต์ที่เพิ่นแคปได้แคปไว้นะครับ ก็มาแชร์ต่อนะครับ โพสต์ที่เขาโพสต์แรกก็คือเป็นโพสต์ที่ถ่ายรูปมุมสูงของเป็นภาพมุมสูงของบ้านน้องเนาะแล้วก็เพิ่นก็จะไปตีเส้นสีแดงว่าให้ได้เฉพาะส่วนนี้ส่วนอื่นบ่ขายให้และให้รื้อส่วนใดที่มันเกินขอบออกมานี่ให้รื้อหมดถ้าบ่รื้อสิรื้อเองนะครับ ถึงขนาดต้องเผากันเลยทีเดียวบอกว่าตรงนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็ไปหาเมืองโพสต์นี่ก็บ่เห็นนะครับลบออกไปแล้ว หลังจากนั้นก็มีโพสต์ออกมาอีกโพสต์หนึ่งก็คือไปถ่ายรูปอยู่ในโรงพักนะครับ ไปถ่ายรูปอยู่ในโรงพักแล้วก็ถ่ายหันไปทางรูปทางประตูห้องขังนะครับกะว่าบ่ย้านดอกซ้ำอันนี้นะยอมสิยอมติดว่าซั่นดอกว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิยอมติดนะครับ ตรงนี้บ่าวชลเมืองแล้วมันเป็นถามว่ามันเป็นเรื่องของ FC ไหมมันก็บ่แม่นนะครับ แต่ว่าที่ FC เป็นห่วงก็คือเป็นห่วงความปลอดภัยของน้อง เพราะว่าขู่ถึงขนาดนั้นแล้วนะเฮ็ดถึงขนาดนั้นแล้วก็เป็นห่วงความปลอดภัยของน้องนะครับ ส่วนเรื่องจริงๆนี่มันเกิดมาจากอีหยังกันเนี่ยถามว่ามันจากที่ดินตรงนั้น หรือเกิดมาจากอีหยังถ้าว่าที่ดินตรงนั้น <coughs> ข้างหลังบ้านน้องก็คือจังรถก็คือจังเอาดินไปถมอยู่นะ <coughs> ตรงนี้มันเกิดจากอีหยังสาเหตุหลักเกิดจากหยังจังซี่ เพราะว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ของปู่นะครับ ตรงด้านหลังด้านหยังที่นะครับ ที่แต่ว่าที่ที่สร้างบ้านเนี่ยผมได้ยินแม่หน่อยเว้าอยู่ว่า ได้จ่ายเงินไปแล้วได้ซื้อแล้วได้จ่ายเงินไปแล้วตรงนี้นะครับ แต่โอนหรือยังตรงนี้ก็ยังบ่ทันได้รู้ แต่ที่เห็นออกมาหลังล่าสุดก็คือเห็น คลิปออกมาที่เป็นคลิปที่เพิ่นเฮ็ด ที่ว่าไปขอบ้านเลขที่บ้านหยังนะก็สิขอให้เป็นบ้านเลขที่ของอีหลาน้อยก็คือสิเอาเป็นให้เป็นชื่อบ้านนี้ล่ะให้เป็นชื่ออีหลาน้อยเป็นเจ้าของบ้านนะครับที่เห็นโพสต์เห็น ใน YouTube นะครับช่อง หลายๆช่องนะครับเพิ่นเห็นออกมาที่ว่าผู้ใหญ่บ้าน มาแจ้งว่า ทะเบียนบ้านจังซั่นจังซี่เด้อแล้วก็ถ้าจะอันนี้ถ้าได้ให้เอาเอกสารมาก็คือมี สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียน สำเนา มีโฉนดที่ดินแล้วก็อีหยังสิไปเฮ็ดให้จังซี่จังซั่นนะก็คือบอกง่ายๆคือว่า ก็บ่แน่ใจว่า โอนแล้วหรือยังจังซี่นะครับแต่ว่าก็พูดถึงว่า เรื่องตรงนี้เนี่ยมันสามารถคุยกันได้บ่ผมว่าสามารถคุยกันได้แต่มันจะไม่เหมือนเดิมก็คือความห่วงใยของ FC เนาะ ความห่วงใยของ FC ที่มีต่อน้องอุ๋งอิ๋งที่มีต่อแม่หน่อยพ่อเอก แล้วก็คนรอบข้างน่ะ คือเป็นห่วงความปลอดภัย FC พ่อแม่ FC นี่เป็นห่วงความปลอดภัยของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับจนได้บอกว่าถ้า จังซี่ เฮา มา ออกให้อีหลาน้อยคนละ100อย่างสมมุตินะที่มี FC เพิ่นได้คุยกันอยู่ในกลุ่มในหยังนี่แหละว่า โอ้เฮา FC เฮาเป็น FC อีหลาน้อยเป็นล้านมีเป็นล้านคนละ100ก็ เหลือแล้วว่าซั่นไปซื้อที่ใหม่ให้อีหลาซะนะตรงนี้ก็คือที่เว้าจังซี่ก็คือ FC เพิ่นเป็นห่วงความปลอดภัยถ้าว่าอยู่ตรงนี้ต่อไปสิยุ่งยากต่อมาบ่จังซั่นจังซี่ตรงนี้บ่าวชนกับเมืองแล้วคิดว่า จะคุยกันได้ นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ FC อีหลาน้อยที่เป็นเจ้าหน้าที่นี่ก็มีเยอะอยู่นะครับเพิ่นก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยคิดว่าเพิ่นก็จะเมืองในเรื่องตรงนี้อยู่แล้วนะครับ และอีกเรื่องหนึงก็คือเรื่อง การทำงานเนาะที่แม่หน่อยเพิ่นที่น้องอีหลาน้อยเพิ่น วันนี้ต้องไปแสดงอยู่ที่ บุรีรัมย์นะครับก็บ่ฮู้ว่าตอนนี้เพิ่น เดินทางกันหรือยังนะครับคิดว่าน่าจะเดินทางแล้วเนาะตอนนี้บ่าวชนมาเฮ็ดคลิปก็5 โมงแลง5 โมงแลงแล้ว ก็ คิดว่าน่าจะเดินทางตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วแหละนะครับหลังจากเกิดเรื่องแล้ว แต่ โพสต์ที่บุคคลนั้นไปโพสต์นะครับ ผมไปหาเมืองนะครับ ไปหาเมืองตามที่ <coughs> FC เพิ่นมาเอามาแชร์ตามกลุ่มต่างๆ เนี่ย ผมไปหาเมืองแล้วบ่เห็นนะครับ มีแต่โพสต์เก่าๆนะครับ โพสต์ใหม่ๆที่โพสต์วันนี้บ่เห็นเลยคือว่าลบออกหมดแล้วนะครับ ก็คือว่าง่ายๆคือว่าโพสต์แล้วก็ลบนะก็ ประกาศว่าบ่ย้านทัวร์ลง แต่ว่าไปเมืองในคลิปนะไปเมืองในคลิปเพิ่นนี่ก็โหทัวร์ไปลงเต็มเลยแล้วก็กดยกเลิก ในคลิปใน YouTube อะยกเลิกเยอะมากนะครับ ไปยกเลิก <coughs> คลิปนี้ปกติจะไม่ดังนะครับ จะไม่มีจะ คนดูจะไม่เยอะแต่ว่าไปเบิ่งแล้วคลิปล่าสุดที่เพิ่นปล่อยมาล่าสุดเมื่อวาน ที่มาเบิ่งล่าสุดเมื่อวานนี่ก็ยังคอมเมนต์ดีๆอยู่แต่ว่าคอมเมนต์ในวันนี้ก็คือว่า FC บอกว่า ยกเลิกนะยกเลิกติดตามไม่ติดตามไม่ support ไม่หยังสักอย่างแล้วก็เสียความรู้สึกที่ ไว้วางใจแล้วก็เสียความรู้สึกที่สนับสนุนเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้ตลอดนะครับ ตรงนี้ก็คือ FC เพิ่นก็ไปทัวร์ลงในใต้คลิปเนาะครับเนาะ ตรงนี้ FC ตรงนี้ก็บอกว่าบ่น่าคิดสั้นในด้านความคิดเลย โพสต์ลงพื้นที่ส่วนตัว แต่เปิดสาธารณะให้โลกรู้ มีหลานแบบนี้เชิดชูครอบครัวมีบุญหลาย ที่นาที่ดินควรคุยกัน นะควรคุยกันก่อนที่จะสายเกินกว่านี้ สงสารนี่แหละทำงาน 365 วัน นะครับ เพื่อหาเงินบ่มีเวลาพักเด็กน้อยอายุ 17 ปีหนึ่ง คือให้แบกหลายแท้อหยังประมาณนี้คือว่าเรื่อง ที่ ว่าน่าสิให้มาอีหละให้อีหลาคิดหลายก็ต้องก็มารับรู้จังซี่นะครับ ส่วนคอมเมนต์นี่ก็บอกว่าข้อยสิบอกให้เจ้าเด้อ ซ้ำบ้านกับที่ดิน ซ้ำนี่น้องไปหาไสก็ได้ แต่นี่น้องเสียความรู้สึกที่เขาเอิ้น คนที่ทำกับน้องว่าอา เจ้าออกมาโพสต์แบบนั้น เจ้าคิดผิดแล้วมันบ่ได้มีหยังดีเลย ถ้าน้องอยู่แล้วบ่สบายใจสิบอกให้เด้อ น้องสิไปซื้อ <coughs> บ้านกับที่ดินได้หลายกว่านั้นหลายเท่า เตือนสติจบกันแค่ส่ำนี้ สำหรับคนนี้เลิกติดตามบ่สนับสนุน คนติดตามได้มา มีแต่ FC น้องนะครับ ตรงนี้ก็มีคนไป คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี่เป็นเกือบ100คอมเมนต์นะครับเนาะนะครับ เลิกติดตามครับ คิด แต่ก็คิดไว้ อยู่ ถ้าเกิดแม่หน่อยไม่อยู่แล้วน้องจะอยู่ยังไง ตัวนี้ก็คือเพิ่นบอกเป็นอนาคตนะครับ ในอนาคตว่า สมมุติว่าในภายในอนาคตสิเกิดหยังขึ้นอิหยังประมาณนี้นะครับ ส่วนคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าเลิกติดตามมันทุกช่องทาง นะ ซึ่ง เป็นเรื่องแปลกเลยครับ ช่อง YouTube ผมมีอยู่4ช่อง แต่ผมก็เบิ่งคลิปเขาอยู่เรื่อยๆเด้คลิปคนคนนี้ล่ะเบิ่งอยู่แทบทุกวันด้วยนะครับช่วงใดที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ ในบ้านน้องนะครับเปลี่ยนแปลงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ล่าสุดก็คือถมดินก็ไปเบิ่งคลิปเขาอยู่2-3 วันที่ผ่านมาก็เบิ่งทุกคลิปนะครับแล้วก็เอาหยิบยกเอามาทำข่าวในเรื่องของเริ่ม หลังบ้านมีการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นแต่แปลกบ่ครับ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างผมบ่เคยติดตามเขาเลย <laughs> ไม่เคยติดตามสักช่องเลยนะครับมีอยู่4ช่องแต่บ่เคยติดตามสักช่องก็แปลกอยู่คือกันปกติผมสิติดตามถ้าเบิ่งแล้วผมอันนี้ปึ๊บว่าเป็นกับเกี่ยวกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนี่ยผมจะติดตามหมดนะบ่ว่าสิเป็น YouTube ภายนอกภายใน ภายในองค์กรหรือภายนอกนี่ผมจะติดตามหมดเลยถ้าพูดถึงอีหล่าน้อยหรือว่าสนับสนุนอีหล่าน้อยเนี่ย จะ ติดตามทุกช่องเลยแต่ว่ามีคนนี้ผมบ่ติดตามนะครับ <laughs> ผมก็แปลกเจ้าของคือกันครับคลิปนี้กับบ่าวชลลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆที่มารับชมคลิปของบ่าวชลสวัสดีครับ